Good morning, committees and every audience in this room. I am Chanisla Bunlot. You can call me Wa. I study in Pathom 5 at Ban Mae Tao School. Today I would like to tell story, The Lion and the Mosquito. Once upon a time, a little mosquito was buzzing around the lion sleeping at lion's nose. The lion hit at the little mosquito. Wow, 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 wow. But the lion misses the mosquito and hit his own cheek. Next, the little mosquito buzzes around the lion's nose. The lion hit at the little mosquito. Wow, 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 wow. But the lion misses the mosquito and hit his own nose. The little mosquito very proud of himself and said to the lion, "You are king of the jungle. Yet you are better by a little mosquito like me." Ha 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 ha.
ลูกหมูตัวที่หนึ่งก็วิ่งไปบ้านลูกหมูตัวที่สอง และหมาป่าก็เคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูนะเจ้าหมูน้อย ให้พี่หมาป่ากินเถอะ ลูกหมูทั้งสองตัวไม่ยอมเปิดประตู หมาป่าเลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นฉันจะพังบ้านเจ้าเดี๋ยวนี้แหละ เอาละนะ หนึ่ง สอง สาม บ้านลูกหมูที่สองก็พังกระจายอีกแล้ว ลูกหมูที่หนึ่งกับตัวที่สองก็วิ่งไปบ้านลูกหมูที่สาม แล้วหมาป่าก็เคาะประตู ก๊อกก๊อกก๊อก เปิดประตูนะเจ้าหมูน้อย ให้พี่หมาป่ากินเถอะ พี่หมาป่ากำลังหิวเลย ลูกหมูทั้งสามตัวไม่ยอมเปิดประตู หมาป่าเลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นฉันจะพังบ้านเจ้าเดี๋ยวนี้แหละ เอาละนะ หนึ่ง สอง สาม บ้านลูกหมูตัวที่สามไม่พัง แล้วหมาป่าก็คิดว่า เอ๊ะ ทำไมบ้านลูกหมูตัวที่สามมันไม่พัง ไม่เหมือนบ้านลูกหมูตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองเลย เจ้าหมาป่าดูบนปล่องไฟ และเจ้าหมาป่าก็บอกว่า เอ๊ะ มีปล่องไฟอยู่ตรงนั้นนี่นา ข้าจะปีนขึ้นบนปล่องไฟ เพื่อจะไปจับไอ้ลูกหมูทั้งสามตัวมาเป็นอาหารของข้า แล้วเจ้าหมาป่าก็ปีนขึ้นบนปล่องไฟ ลูกหมูทั้งสามตัวรู้ ลูกหมูทั้งสามตัวเลยตั้งหม้อใบใหญ่ๆ แล้วก็จุดไฟไว้ หมาป่าพลัดตกลงมา หมาป่าก็ร้องครวญคราง โอ๊ย ช่วยข้าด้วย ใครก็ได้ช่วยข้าที ข้าไม่ไหวแล้ว ไปดีกว่า แล้วหมาป่าก็ไปหาอาหารที่ป่า คณะกรรมการทุกท่านค่ะ เรามาฟังเสียงกลอนดูนะคะ มีลูกหมูสามตัวย้ายถิ่นฐาน มาสร้างบ้านอยู่ณในป่าใหญ่ หมูตัวพี่สร้างด้วยฟางจึงเสร็จไว น้องสองซ้ายสร้างด้วยไม้ไม่ต่างกัน แต่หมูน้อยสุดท้องนั้นอดทน ฝ่าลมฝนทนสร้างบ้านในฝัน สร้างด้วยอิฐจึงต้องทำอยู่นานวัน แต่อิฐมันก็คงทนและงดงาม ในวันหนึ่งมีหมาป่าผ่านมาพบ จึงวางแผนจะตะปบหมูทั้งสาม เป่าลมแรงพัดกระท่อมไม้และฟาง หมูหนึ่งสองเลยตามมาหาน้องชาย เจ้าหมาป่าพัดบ้านสร้างด้วยอิฐ แต่ทว่าไม่สำลิดดังที่หมาย บ้านยังคงอยู่นิ่งไม่ละคาย เจ้าหมาป่าเลยหมายปีนปล่องไฟ หมูทั้งสามรู้ทันแผนการชั่ว ทั้งสามตัวจึงตั้งหม้อจุดไฟไว้ เมื่อหมาป่าตกลงมาในหม้อไฟ ความร้อนไฟทำให้ต้องหนีตาย จากนั้นมาหมาป่าก็หายลับ ไม่คืนกลับมากินสามสหาย สามพี่น้องอยู่กินสุขสบาย ในบ้านอิฐของน้องชายตลอดกาล อนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การวางแผนอะไรนั้นต้องคิดให้รอบคอบก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
เก่งมากเลยลูก
โอ้ยรู้